โอเคครับ save แป๊บหนึ่ง แต่ละคนก็มีสตางค์ Stand ของแต่ละคนก็จะต่างกันไปก็ค่อยๆได้เห็นกันนะครับเมจิเชียนเลนก็ใช้ไฟ ไฮโรแฟนกีก็ใช้ไอ้มรกตเขียวที่ยิงไอ้ไปแล้วปึ๊ดปึ๊ดอะไรสักอย่างนะครับโอเคตอนนี้เราไปอยู่ที่ฮ่องกง เดินทางมาถึงฮ่องกงนะครับ ไพ่ต่อไป The Chariot อืมถ้าเราได้เจอกับไพ่ The Chariot ครับ สัญลักษณ์แห่งอัศวินนะ นี่คือชื่อตอนของตอนนี้ครับ โอเคครับเราได้เจอกับ ชายหัวกิว หัวกิวเอ้ยหัวตังๆครับทุย ปวดอะไร เฮ้ยฉันคิดอยู่แล้วว่าฉันสามารถกำหนด อนาคตของนายได้ Avdol อืม ฉันขอทายว่านายจะถูกจัดการด้วย Stand ของฉันโจโร่ Avdol โจทาโร่ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของนายที่นี่ สถานที่นี้มีพลังมากพอที่ฉันจะใช้พลังเต็มพิกัดของฉันได้แน่พลังเต็มพิกัดของ Avdol แมจิเชนเรโด พลังไฟร้อนแรงครับเป็น Stand ที่ใช้ไฟ มาดูกันซิว่าแมจิชินเลสจะมีพลังอะไรบ้างครับ เฮ้ยเป็น Avdol รอบนี้ แมจิชินเลโดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงรีบเหรออืมไฟคอสไฟเยอร์ควงหน้าคอสไฟเยอร์ครับ อืมควงหลังการท่านี้ครับอืมอะไรอะไร อืมไปครับปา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 บ ปาบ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 นี่ combo ของ Avdol ครับ เอออืม Cross Fire เอา Fire ครับอันนี้ท่า Fire ควงหน้าแล้วปล่อย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ แล้วก็มีท่าไปไต่ท่าหนึ่งครับคือ Cross Hurricane Station ต่อยกลางกับต่อยหนักและควงหลังคือท่าไม้ตาย Cross Fire Hurricane Station ผมชอบ Avdol ตรงที่มันชอบออกเสียงอังกฤษแบบเท่ๆออกมาครับ <laughs> ตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เท่จริงว้า rank B แหละโอเคครับ ไม่ค่อยเล่นแบบเป็นสุขได้เลยเพราะมันกำหนดอะไรหลายๆอย่างถ้าผมเล่นไปอธิบายไปมันก็จะไม่ได้ rank ดีๆแต่ผมก็ไม่ค่อยจะสนใจ rank อยู่แต่แรกแล้วนะ <laughs> ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก ดูในเรื่องมันก็ไปเรื่อยๆในระหว่างที่ผมอธิบายอยู่เนี่ยเว้ยโอ้ยฉันโอ้ยฉันหมดแกไป โอ้ย <laughs> คำทำนายของฉันเออฉันขอทำนายว่าตัวฉันจะถูกเผาเป็นไฟเออเอาดู โหนายมีจิตวิญญาณที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากฉันไม่อยากจะจัดการนาย ดังนั้นขอถามหน่อยได้ไหมว่าทำไมนายถึงโจมตีพวกเรา โจโจ้ช่วยเอาพาราไซต์ออกจากตัวเขาหน่อย โอ้โห เอาละพลังพาราไซต์ก็หายไปแล้ว ตอนนี้เขาได้กลายเป็นคนดีแล้วใช่ครับพลังพาราไซต์ผมไม่ได้อธิบายตอนที่เจอครับคิวอินใช่ไหมมันคือพลังที่ดีโอจะใช้ควบคุมคนด้วยการเจาะพาราไซต์เข้าไปในสมองเขาเพื่อที่จะควบคุมสมองให้ทำตามจากที่ใจคิดครับ ดังนั้นบางครั้งสมุนของดีโอก็ไม่ได้ตั้งอยากจะทำงานให้ดีโอเสมอไปครับอาจจะถูกดีโอบังคับด้วยการยัดพาราไซต์ใส่สมองเพื่อบังคับให้เขาต้องมาต่อสู้กับเรา ดังนั้นบางครั้ง เราก็จะสามารถช่วยคนพวกนี้ได้ครับด้วยการเอาพาราไซต์ออกมา แต่การเอาพาราไซต์ออกมาเป็นเรื่องยากครับใครที่อยากดูรายละเอียดก็ขอเชิญไปดู <laughs> ไปดูด้วยตัวเองกันแล้วกันครับเพราะว่ารายละเอียดมันซับซ้อนผมไม่อยากจะต้องไปอธิบายมากขนาดนั้น ไม่มีเวลาอธิบายจริงๆนะครับ ผมขอภาวนาให้ทุกท่านผู้ชมส่วนใหญ่ดูแล้วก็แล้วกันนะครับเพราะว่า คือในเรื่องก็ไปเรื่อยๆผมก็ คือผมว่าผมก็น่าจะอธิบายได้บ้างถึงแม้จะอธิบายอาจจะไม่เข้าใจบ้างในบางจุด แม่น่าเสียดายนะครับหมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับโอเคโหเพลงแม่งมันมากเลยโอเคครับหากใครมีข้อสงสัยใดแล้วก็สามารถทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับถ้าใครยังไม่เคลียร์เนื้อเรื่องหรืออะไรถามผมได้ตลอดเวลานะครับโอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบกดไลค์ subscribe ดิ่งล่อรักษาสุขภาพหวัดไม่ดีนะครับผม ยา โจ โจโจ โจโจอ่โจโจอ่อ่อ่อย่าลืมนะครับผม